สวัสดีครับ ผม Aces Go Beyond วันนี้เนี่ยเราจะมาจัดอันดับ Opposite ทั้ง 5 คนนะครับ ที่เก่งที่สุดในเกม HAIKYUFLYHIGH Serve Southeast Asia กันครับ ผมขอย้ำไว้ตรงนี้ก่อนเลยว่า อันดับทั้งหมดเนี่ยเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ อันดับต่างๆ อาจจะไม่ตรงกับคุณบ้างก็ขอให้เข้าใจกันด้วยนะครับ แต่ยกเว้นอันดับหนึ่งนะครับ อันนี้ผมไม่ยอมนะครับ เอาเป็นว่าจะมีใครกันบ้างไปดูกันเลยครับ อันดับที่ 5 นะครับซาซายะ ทาเคฮิโตะ จากโรงเรียนดาเตโค เขาเป็น OP สายตบแรงคนหนึ่งครับ แต่ skill ส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยเป็นการ buff ค่าบล็อกและ reflex ให้กับเพื่อนร่วมทีมซะมากกว่า และ skill ท่าไม้ตายอย่างจังหวะดุดันที่เป็น skill ตบทำแต้มสุดธรรมดาธรรมดา ความสามารถเดียวของเขาก็คือตบด้วยพลัง 240%และ 300%ในเลเวลสุดท้าย skill พองของเขาก็ธรรมดาเช่นกันครับ สายสัมพันธ์ของเขาเนี่ยเป็นสายสัมพันธ์กับตัวละครระดับ SR อย่างยูทากะ ถึงจะเป็นตัวตบแรงไม่กี่ตัวในเกมครับที่มี skill บล็อกเป็นส่วนใหญ่ แต่คุณก็รู้ใช่ไหมครับว่าณ patch ปัจจุบันเนี่ยทีมสายบล็อกอย่างดาเตโคมีตัวละครที่เก่งๆเนี่ยน้อยมากๆครับ และยิ่งการมาถึงของทีมบุกเร็วอย่างคู่แฝดมิยะทำให้สายบล็อกในตอนนี้แทบจะไม่มีที่ยืนในสังคมผู้สูงอายุเลยครับทำให้ไซสยะเนี่ยที่มี skill เสริมในการบล็อกให้กับเพื่อนร่วมทีม ลงมาอยู่ที่อันดับที่ 5 นี้ครับ อันดับที่ 4 อากิโนริ โคโนฮะ และสวามุระไดจิ สาเหตุที่ทั้งสองตัวละครอยู่ในอันดับเดียวกันนะครับมีเหตุผลอยู่นะครับ ฟังให้จบแล้วคุณจะรู้เลย เริ่มจากโคโนฮะกันก่อนเลยครับ อากิโนริ โคโนฮะ จากโรงเรียนฟุคุโรดานิกาคุเอ็น เป็นตำแหน่ง opposite สายรับคนหนึ่งครับที่เก่งด้านการรับมากๆ และยังมี skill buff เพื่อนร่วมทีมอย่างประสานรวมโซน ที่สามารถ buff status ทุกอย่างบนโลกใบนี้ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ครับ เพราะว่าเมื่อเขาอยู่หน้าเน็ตเนี่ยเพื่อนร่วมทีมแถวหน้าจะได้รับ buff เพิ่มค่าบล็อก 8%ค่าตบแรงและค่าบุกเร็วอีก 8%ครับ และเมื่อเขาอยู่แถวหลังก็จะ buff เพิ่ม status ให้กับเพื่อนร่วมทีมที่อยู่แถวหลัง โดยจะเพิ่มค่ารับ 8%และค่าเซฟอีก 8%ครับ เห็นได้ว่า buff ได้ทุกอย่างจริงๆครับ แถมยังมี skill buff กำลังใจให้กับทีมอีกต่างหากทำให้ถ้าหากเขาอยู่ทีมโรงเรียนฟุคุโรดานิกาคุเอ็นเขาจะเป็นตัวประสานทีมทำให้ทีมเหนียวแน่นยิ่งขึ้นครับ จึงทำให้เขามาอยู่ที่อันดับที่ 4 ในความคิดเห็นของผมครับ และอันดับที่ 4 ร่วมอย่างสวามุระไดจิ กัปตันแห่งโรงเรียนคาราซึโนะที่เป็นตำแหน่ง opposite สายรับเช่นกันครับ เช่นเดียวกับโคโนฮะแต่ว่าจะมี skill buff เพื่อนที่แตกต่างกันนิดหน่อย โดยไดจิจะเน้นการรับที่มีประสิทธิภาพ มี skill ที่ช่วยเพิ่มกำลังกับเพื่อนร่วมทีมที่กำลังกายน้อยที่สุด 3 หน่วยครับ เมื่อเขาใช้ skill รับ แต่ทีเด็ดของไดจิอยู่ที่ skill ลับครับ คือ skill ไม้ตายอย่างเชี่ยวชาญด้านเกมรับ ใช้พลัง 220%และ 280%ในเลเวลสุดท้ายในการรับลูก หากการตบครั้งต่อไปของ spiker เป็นการตบที่ใช้ skill ตบสุดแรงนะครับ คนที่ตบเนี่ยจะได้รับบวก 15%ของค่าตบแรงในขณะที่ตบครั้งนั้นอีกด้วยครับ อีกเรื่องหนึ่งทำให้ไดจิมาอยู่ที่อันดับนี้ร่วมกับโคโนฮะ เป็นเพราะตัวละครสาย buff เพื่อนที่มีโรงเรียนเป็นโรงเรียนคาราซึโนะเนี่ยทำให้ไดจิสามารถใช้งานได้ง่ายมากๆครับในช่วงต้นเกม เนื่องจากทีมโรงเรียนคาราซึโนะเป็นทีมที่หาตัวละครง่ายที่สุดครับ แถมอีกเรื่องหนึ่งครับตัวละครนี้เป็นตัวละครที่เกมเนี่ยอวยอยากให้เราใช้สุดๆครับ ถึงขนาดที่เอาเศษมาขายในร้านค้าสนามแข่งขัน สงสัยผู้พัฒนาเกมน่าจะเป็น main ไดจินะครับ อันดับที่ 3 เจ้าหมาบ้าแห่งเซโจ เคียวทานิ เคนทาโร่ ถ้านึกถึงตัวละครตำแหน่ง OP ที่เป็นระดับ SSR ที่เก่งที่สุดเนี่ย คงไม่พ้นตัวนี้ครับ เคียวทานิ เคนทาโร่ จากโรงเรียนอาโอบะโจไซ เป็น OP สายตบแรงและเสิร์ฟครับ เป็นตัวที่ skill เนี่ยเห็นแก่ตัวมากครับ ส่วนใหญ่จะเป็น skill buff คิและตบแรงให้กับตัวเอง มี skill ไม้ตายเป็นลูกตบมรณะ ถึง skill นี้จะใช้พลังแค่ 210% และ 270% ในเลเวลสุดท้าย แต่เขามี debuff เพิ่มเติมนะครับจากการตบครั้งนี้คือการลดพลังกายของอีกฝั่งลง 10 หน่วยทำให้เคียวทานิเนี่ยจะเก่งด้านการตัดกำลังคู่แข่งครับ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ตัวละครนี้ยังมี buff ความสัมพันธ์ที่ดีครับกับคุณอิวะอิซุมิฮาจิเมะ ที่จะเพิ่มค่าตบแรงให้กับเขาทั้งสองคนอีกด้วยครับ เขาสามารถไปได้กับทีมที่หลากหลายมากๆครับ แต่ถ้าอยู่ทีมโรงเรียนเซโจเนี่ยที่เป็นทีมแกร่งที่มีเซตเตอร์อย่างโออิคาวะมาช่วยให้สามารถตบติดคลีได้นั้น จะส่งผลให้เขาเป็นตัวละครตำแหน่ง OP ระดับ SSR ที่เก่งที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ และอันดับที่ 2 ของเรานะครับ ผู้เล่นอัจฉริยะ ผู้พิทักษ์ศาลเจ้าอินาริสกิ แฝดคนน้องที่มีพรสวรรค์ไม่แพ้กับแฝดคนพี่มิยะโอซามุ แห่งโรงเรียนอินาริสกิ ทีมที่แกร่งอันดับต้นๆของม.ปลายเลยครับ ที่เป็นรองเพียงแค่โรงเรียนอิทาจิยามะกาโคเอ็น โอซามุเป็นผู้เล่นตำแหน่ง OP สายบุกเร็วที่เก่งที่สุดในเกมตอนนี้เลยก็ว่าได้ครับ ถึงตัวละครนี้จะไม่สามารถตบหรือว่าเสิร์ฟติดคลีได้ เนื่องจาก passive ของโอซามุจะเปลี่ยนค่ารับรู้ทั้งหมดเป็นเทคนิคบุกครับ ด้วย skill บุกที่รุนแรง การ buff เทคนิคบุกให้กับตัวเอง และการแจก debuff กดดันสารพัดให้แก่คู่แข่ง ซึ่งจะลดค่ารับของศัตรูลงเป็นเวลา 10 turn ทำให้เขาสามารถใช้ skill ตบ damage เป็นแสนๆได้อย่างสบายๆเลยครับ แถม damage ของเขายังเสถียรกว่าตัวละครตัวตบสายคีอีกด้วยครับ แต่สิ่งที่ทำให้โอซามุมาอยู่ที่อันดับที่2เนี่ย เนื่องจากเขามีข้อจำกัดการเล่นที่มากเกินไปครับ เพราะเนื่องจากตัวของเขาเนี่ยจะเก่งมากๆครับ เมื่อมีเซตเตอร์ฝาแฝดของเขาอย่างมิยะอาซาบุที่เป็นสายบุกเร็วด้วยกันทำให้เขาไปได้กับทีมที่ค่อนข้างจำกัดกว่าอันดับที่1ครับ และอันดับที่1นะครับราชาไร้เทียมทานซูเปอร์เอสแห่งชิราโทริสวะ1ใน3 ace ที่แกร่งที่สุดในวอลเลย์บอลม.ปลายญี่ปุ่น ติดทีมชาติเยาวชน U19 แม้ว่าเขาจะถนัดซ้าย แต่เขาก็สามารถฝึกฝนตนเอง จนกลายเป็นผู้เล่นอันดับหนึ่งในจังหวัดมิยางิที่ทำให้คนที่ถนัดขวาเนี่ยต้องยำเกรงครับนามของเขาก็คืออุชิจิมะวากาโตชิหรือฉายาที่ฮินาตะตั้งให้คืออุชิวกะเจแปนเขาเป็นผู้เล่นตำแหน่ง opposite ที่เก่งที่สุดในด้านการทำแต้มเลยก็ว่าได้ครับ เนื่องจาก skill ส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยเป็นการ buff ค่ารับรู้และความแข็งแกร่งให้กับตนเอง skill ท่าไม้ตายของเขาอย่างราชาไร้เทียมทานที่ใช้พลัง 250% และ 280% ในเลเวลสุดท้าย หากเขาตบติด critical เนี่ย cooldown ท่าไม้ตายนะครับจะลดลงอีก1 turn ด้วยครับทำให้อุชิจิมะยิ่งเก่งนะครับเมื่อมีอัตรา critical ที่เยอะซึ่งเขาสามารถไปได้กับหลากหลายทีมมากๆครับแล้วก็หลากหลายเซตเตอร์ด้วยโดยเฉพาะการอยู่ทีมเดียวกับโออิคาวะโทรุที่เป็นเซตเตอร์สายตบแรงที่สามารถ buff อัตรา critical ให้กับอุชิจิมะได้หรือจะนำไปใช้กับมิยะอาซามุก็ได้เช่นกันครับและในอนาคตเนี่ยก็จะไม่สามารถมีใครมาแทนตัวของอุชิจิมะได้ในเร็ววันนี้อย่างแน่นอนครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 อันดับตัวละครตำแหน่ง Opposite ในเกม HAIKYUFlyhigh Serve Southeast Asia ชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบเนี่ยหรือว่าอยากให้ทำตำแหน่งอะไรต่อไปก็สามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับใครที่มีอันดับตัวละครที่แตกต่างจากผมเนี่ยก็สามารถบอกได้เช่นกันนะครับสามารถมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ